สวัสดีค่ะพบกับดิฉันมาดามมดและภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย ไม่ใช่หรอกนะ มาดามมดนี่ดิ เขาเป็นคนชอบดูข่าวนะเพราะว่าตัวเขานี่ออกข่าวบ่อยมากเลยไอ้จำพวกว่าข่าวว่าวิธีกำจัดเพลี้ยกระโดด หอยเชอรี่อย่างเงี้ย โอ้ยก็เราจะติดตามข่าวเราฟังเอ๊ะ มันมีคำศัพท์เป็นสำนวนอยู่นะ วันนี้นี่ดิมาดามมดเลยขอเสนอสำนวนจากข่าว เป็นไงเนี่ยถ้าอยากรู้ไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ กลับมาพบกันนะครับตอนนี้ก็ อยู่กับกระผมสรตุสนะครับ 8:04 น.นะฮะ คืออย่างนี้ฮะ คือว่าเขามีรายงานเข้ามานะฮะว่า เกิดเหตุขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวไปชมที่สถานที่เกิดเหตุนะฮะเชิญฮะคุณทัปนีฮะเชิญฮะ มาแล้วเหรอ <laughs> เอายัง ขอบคุณค่ะคุณสรตุสขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะดิฉันรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเนื่องจากผู้ร้ายค่ะกำลังจับหญิงสาวหน้าตาดีเป็นตัวประกันอยู่ค่ะ
อย่านะ อย่าทำอะไรฉันนะฉันขอร้องล่ะ
เราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขาก่อนเลยค่ะ
อย่านะ
คุณทัปนีช่วยดิฉันด้วยดิฉันรู้สึกหวาดกลัว <laughs> โจรจะข่มขืนฉันเพราะเห็นว่าฉันหน้าตาดีคุณทัปนีช่วยฉันด้วยค่ะ เอาดิเอาดิ เร็วเร็วเอาเลยออกทีวีเร็ว คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมาถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเกลี้ยกล่อมคนร้ายอยู่ค่ะปล่อยเขาเถอะ ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติเถอะคุณตำรวจต้องช่วยดิฉันนะคะ โจรจะข่มขืนดิฉันดิฉันยังไม่พร้อม เอาไงดีนะผมเครียดจังเลยต้องคิดแผนก่อน เฮ้ย คิดออกแล้ว เฮ้ยณเดชน์ ไปแล้วนะ ได้การแล้ว จับได้แล้วโจร500 และขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถเข้าชาร์จตัวผู้ร้ายได้แล้วทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับตัวผู้ร้ายได้โดยละม่อมค่ะเธอเอ้ยสบายมากครับเรื่องแค่นี้ผมเก่งอยู่แล้ว โอ้ยเจ็บมากและคนร้ายนะคะได้อาศัยช่วงที่ตำรวจเผลอทำร้ายร่างกายและหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลค่ะโดยสรุปนะคะในการก่อการร้ายครั้งนี้คนร้ายหนีไปได้ตามระเบียบค่ะเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกเจ้าหน้าที่ตำรวจกันก่อนเลยค่ะ <laughs> โอ้ยผมเขินอะแม่ดูอยู่เปล่า แม่ผมออกทีวีแม่ผมออกทีวี <laughs> ตากล้องถ่ายภาพทัปนีนี่นี้ใครครองรายงาน ชัดเลย ชัดเลย <laughs> รู้แล้วว่าทำไมถึงคนร้ายถึงหนีไปได้ ก็ดูสภาพผู้ประกาศซะก่อนเถอะ <laughs> และสำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดและภาษา PLAZA แล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ